ทุกคนสวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งเบื้องหลังของการถ่ายทำ ตอนหนึ่งผลงานเพลงที่น้องป๋อมแป๋มนะคะ มาทำการ cover นะคะ อันนี้ก็เราก็มาถึง location ที่เราจะถ่ายแล้วนะ สำหรับอันนี้นะคะฝากกดติดตามช่องน้องแป๋มเคอะด้วยนะคะ อันนี้ก็คือ มือกีตาร์ <laughs> มือกีตาร์ขึ้นหนาคุณเอา ฮะ สุดหล่อกำลังขนของ การทำงานกับบริมี ทีมงานหลายดีค่ะ ทุกคนค่ะมีกันสองคนซอยกันขน เดี๋ยววันนี้สิพามาเบิงเด้อว่า เราจะมีเบื้องหลังในการถ่ายทำจังไดนะคะ ทุกคนค่ะ ตามกันไปเลยเดี๋ยวน้องปอมขออนุญาต ขนของจากข้าวก่อนเนาะมีอะไรให้หนูถืออยู่ไหมคะที่หนูสามารถถือกล้องได้ นี่แหละพี่น้องกับแบกกันเองนี่แหละ แบกกันเอง แล้วก็ มากันสองคนถือหมดไหมคะ หมดอยู่ใช่ไหมโอเค บรรยากาศ location วันนี้ดีมากนะคะ อุปกรณ์เท่ากะ แบกกันสองคนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดู location ในการถ่ายทำวันนี้นะคะ ว่าจะเริ่มถ่ายทำแบบไหนยังไง ฝากกดติดตามช่องน้องป๋อมแป๋มนำเด้อค่ะป๋อมแป๋มชนกนาถนะคะผู้ใดอยากเข้าไปฟังผลงานเพลงมันมวนนะคะฝากผลงานน้ำแน่เด้อพี่น้องคะขออนุญาตนะคะพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ในการ cover ผลงานเพลงน้ำนะคะ อุ้ยวันนี้โลสวยนะ ตอนแรกฝนไม่ตก อันนี้คือฝนตกแล้วหญ้าเขียวมากทุกคนอ่ะ location ในวันนี้เดี๋ยวใส่เบื้องข้างหน้าเด้อ นี่จ้า นี่คือ location ในวันนี้นะคะ เป็นจังไหนแน่จ้าเดี๋ยวให้ พี่ไอเราลงไปสักก่อน ทางค่อนข้างที่จะ ชันนิดนึง เจ๊จะบอกว่าตรงนี้คือ บรรยากาศดีมากอีหลีจะเป็น location ที่หนูมาถ่ายทำประจำวันนี้บรรยากาศค่อนข้างที่จะครึมนิดนึงย่างดีๆนะจ้า หญ้าเขียวงามงาม ต้นขลังกับสิไม่ต้นบักกอกน้ำเด้อหนู ชอบเก็บบักกอกไปกินเส้นตำบักหุ่ง นี่ล่ะวิธีการที่สิมาได้แต่ละผลงานเพลงกัสิประมาณนี้นะคะบ่ค่อยได้ถ่ายเบื้องหลังลงเด้เพราะว่าแต่ขนของสองคนกะ ซ้ำสี่หอด <laughs> มา เดี๋ยว หนูจะ เดินลงไปแล้ว รอสักครู่นะคะ วันนี้จะพามาดูเบื้องหลังนะ วันนี้จะมาถ่ายทำผลงานเพลงอะไร ฝากติดตามนั่นแม่ด้วยค่ะเด้อ ใครที่กด รับฟังแล้ว คอมเมนต์ใต้นี่น้ำแน่ด้วยค่ะ ฝากน้ำแน่ค่ะพี่น้อง ทุกคนนะคะ บรรยากาศดีมากแล้วก็ มันแบบว่า มันเงียบอะ เหมาะสำหรับการที่จะ มานั่ง ใส่ความคิด <laughs> ก็คือหนูเอง นี่ เขียวมาก ข้างหลังก็จะเป็นน้ำแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเริ่ม ตั้งของละ มื้อนี้ขออนุญาตเป็นตากล้องเด้อค่ะ
เอาขาตั้ง
เริ่มทำการตั้งของแล้วจ้า น้องก็มีขวดน้ำหน่อยมานะมื้อนี้ location นี้จะเป็น location ที่หนูชอบมาถ่ายทำ ชอบมาตั้งแต่ตอนที่หญ้าเป็นสีเขียว แล้วก็เป็นสี นี่เป็นสีแบบนี้ พี่น้องบรรยากาศมันสำหรับแบบว่า feel แบบถ่ายพรีเวดดิ้งอะ คนคู่รักคนอื่นๆเขามาถ่ายพรีเวดดิ้งแบบเยอะมากนะคะตรงนี้ บรรยากาศดีมาก โอ้โห สวยงาม กำลังเริ่มปฏิบัติการกิจกรรมในมื้อนี้ก็คือ cover ผลงานเพลงม่วนๆนะคะ ให้ทุกคนได้ฟัง บรรยากาศดีจริงๆเลย โอ้ย ชอบมาก อันนี้เริ่มจากการทำอะไรคะ มีคนถามมาว่าพี่สามารถรีวิวอุปกรณ์ในการถ่ายทำได้ไหม
ได้ ก็จะทำคลิปแยกอยู่ไงแต่ยังไม่ทำ
ใช่ไหมคะ ป๊าด มื้อนี้เพิ่นคืออั่นเป็นปุยลุยคือผู้บ่าวแท้ฮะป๊าดคือเด็กน้อยแท้ ตอนนี้กำลังทำอะไรคะเนี่ย
ตั้งกล้องจ้า
ตั้งกล้องเหรอคะ
เพจเออ
ฮะ
เพจ
ย้อนมาย้อนจากหยัง
ดำหูเอ้ย
กินแต่หมู <laughs> กินยังบักม่วง
ยงม่วง
อุปกรณ์ของเขากะมีแค่กล้อง หนึ่งตัวขาตั้งกล้อง แล้วก็ เครื่องอัดเสียง นะคะ สำหรับผู้ใดที่สอบถามกันเข้ามา อัน มาเฮ็ดกันสองคนนี่แหละพี่น้องเฮ็ดกันมูมูมิมิ ใจรักในการร้องเพลง <laughs> ก็เลยแบบว่า ได้มา เฮ็ดขึ้นนะคะ ขอบพระคุณทุกการรับชมและการติดตามนำเด้อ เดี๋ยวอ้ายเลาสิ ตั้งกล้องแล้ว ผู้ใดที่นะคะอยากฟังผลงานเพลง ของน้องป๋อมแป๋มสามารถกดติดตามได้นะคะ ขอฝากพี่ๆน้องๆนำนะคะ ติดตามช่องป๋อมแป๋มชนกนาถช่องนั้นจะเป็นช่องลงเพลง แต่ว่าช่องน้องแป๋มเคอะช่องนี้ก็จะเป็นช่องเกี่ยวกับ ในแต่ละมื้อว่าหนูสิถ่ายอันวิธีการใช้ชีวิตหรือเบื้องหลังการ ทำเพลงนะคะแล้วก็และอื่นๆน่ะพี่น้องอยากทำช่องไว้ สำหรับเหมือนประมาณว่า เอาไว้ดูว่ากว่าเราจะเดินทางมาถึงจุดๆที่ มีคนชื่นชอบเฮาผ่านอิหยังมาแหน่ประมาณเนี้ยนะคะทุกคนค่ะ อันนี้คือบรรยากาศแบบดีแฮง บรรยากาศดีมาก ตอนนี้ก็กำลังเริ่มที่จะ เตรียมอุปกรณ์แล้วค่ะด้านหลัง เฮ็ดกันอยู่สองคนนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวหนูไปเฮ็ดซอยอ้ายแล้วกันเด้อสักครู่นะคะเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องไว้สักก่อน อึ๊บหนูก็จะเริ่มทำการ ปฏิบัติการวันนี้ เห็นปะ
ต้องตั้งอยู่นี้
อะไรนะคะ
ตั้งอยู่ตรงนี้
ไม่ตรงนี้เขาเห็นตรงนี้สวยด้วย
ไม่เห็นตอนตั้งใหม่
ฮะ ก็เดี๋ยวเอาเก้าอี้ขยับออกไปไหม อันนี้ก็จะเป็นไมค์ส่วนตัวของหนูเอง หนูจะใช้เป็นไมค์ เขาเรียกว่าไมค์อะไรนะไว้ไมค์จุบดากนะ
ไดนามิก
<laughs> หนูก็จะทำการ ต่อดากไม้ <coughs> ต่อตูดไม้ หนูใส่ยี่ห้ออันนี้ด้วยค่ะพี่น้อง แช่แดบแฟงเคนเป็นปะ
แมน
แฟงเคน แล้วแต่มักเลยค่ะทุกคน <coughs> นี่ก็จะคือหน้าที่ของหนูก็คือขนของมาแล้วก็ต่อไม้ นะคะ เห็นปะ นี่เฮ็ดกันอยู่สองคนนี่แหละพี่น้องก็จะได้เริ่มการถ่ายทำ นะคะ ใครที่อยากที่จะ นั่งดีดกีตาร์ร้องเพลงนะคะหรืออยากได้ คือนะอย่างอะ ว่า ใช้อะไรในการถ่ายจังสิ
ติดตาม EP หน้าแล้วกัน
ฝากทุกคนติดตามใน EP หน้าเด้อ EP นี้ก็จะเป็นการ
ตั้งอะไรใช่ไหม
ตั้งกล้องแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ในการ ทำงานนะคะก็ทำให้เหมือนเป็นงานประจำแหละ เอาง่ายๆก็คือว่า <coughs> พยายามทำทุกวันให้ มี การที่จะ มีผลงาน นะคะ เอาละบ่หลายใหญ่ห่างเราก็เริ่มเตรียมอุปกรณ์กันเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วเด้นี่เห็นไหมแสงมาแล้วทีนี้สวยละอุ้ยแสงมาตอนนี้สวยมากเลยพี่เหมือนอยู่แบบ อ่ะเดี๋ยวหนูจะไปร้องเพลงให้ทุกคนได้ติดตามแล้วนะคะฝากน้ำแนเดอร์ช่องป๋อมแป๋มชนกนาถพิมพ์ไปได้เลยนะคะ ติดตามกันต่อได้ที่คลิปป๋อมแป๋มชนกนาถได้เลยค่ะว่าจะเป็นผลงานเพลงใดนะคะเมื่อนี้ก็สีขาวๆประมาณนี้ลาพี่น้องไปก่อนเจอกัน EP หน้านะคะ